เปิด Discord เรียบร้อย โอเค มา เข้าสู่ด่านครับ ทางด้านของสวนสนุกแทนแสงจันทร์นะครับ แล้วเจอเป็นทางด้านของทนายข้างหน้าตรงสถานีหนึ่งนะครับ แล้วเหมือนเขาจะปิงปิงหรือเปล่า ตึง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  ตึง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 หนึ่งใบทีไปก่อนนะครับ พับไหมไม่พับครับ เลือกที่จะไม่พับ แต่ตรงนั้นผมมีกับดักอยู่นะครับ ดึงเรียบร้อยครับ ตีไปก่อนหนึ่งที กับดักนะครับ แบะโอเค เลือกที่จะไม่เดินครับ เหมือนเขาน่าจะรู้แล้วว่าตรงนี้มีกับดัก แต่ว่าทำไมผมไม่เดินดัก เพราะเขามีไอ้นี่ครับแผนที่ เขาเลือกที่จะเดินวนครับ ตึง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  เรียบร้อยครับ โอ้นั่งรถไฟเฉยเลย เรียบร้อยอยู่ดีครับ แล้วนั่งครับ เครื่องประดับมีครับ เอามังกรมาฆ่าไปครับ เรียบร้อย ไปนั่งซะคุณทนาย ไปกันต่อครับ แล้วเดี๋ยวเราไปวางกับดักเพิ่มครับ พวกบริเวณจุดจุกครับ เขาจะได้ไม่มีใช้กัน ตรงนี้หูขึ้นนะฮะ ซ้ายขวา เหมือนจะอยู่ทางด้านของเต็นท์นะครับ ผมวิ่งไปตรงเต็นท์แล้วกัน อ๋อ เขาซื้อของอยู่ครับ เป็นทางด้านของน้ำหอมครับ เราวิ่งไปหาน้ำหอมกัน โอ้ย ดึงไม่โดนครับ แหม ฉีกซ้ายไปนิดนึง ตึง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  ทับไว้เฉยครับ วางไว้เฉย เพราะเราต้องไป เฝ้าทนายนะ เพราะถ้าเราไม่เฝ้าเนี่ย น่าจะหลุดยาก นะครับ มีคนมาดึงหรือเปล่า มีครับ วิ่งทางลายไหนเออ ผมไม่รู้ว่าวิ่งมาทางลายไหน อ๋อ สาวน้อยครับ เรียบร้อยครับ เสียเวลา โอเค แล้วทันครับ ทางด้านสาวน้อยสวยงามครับ โอ้ย ตีไม่ถึงครับ รีบไปนิดนึง แต่มีน้ำหอมมาช่วยครับ แต่ว่าตรงนั้นมีกับดัก เรียบร้อยครับ โดนอยู่ดีครับ แล้วกับดักทำงาน การ์ดกับดักทำงาน เรียบร้อยครับ แปะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เอาสาวน้อยนั่งต่อ ผมวางกับดักเหมือนเดิม สาวน้อยครับ เหมือน มีปืนหรือเปล่า มีครับ มีในมืออยู่ แล้วพี่มีเกาะทองครับน้อง แล้วเราไปนั่งก่อนดีกว่านะ ก่อนที่เขาจะดึงทนายขึ้นมา แล้วเขาย้อนกลับไปแน่นอน แล้วเราอุ้มเลยตีเลยครับ นี่แน่ครับ skill ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วสาวน้อยเขาเพิ่งนั่งนะครับ เอามานั่งก่อน เดี๋ยวพังไม้ครับ นี่แน่ มาครับ ไหนคุณน้ำหอมคุณวิ่งไปไหนแล้วเราเดินเหยียบกับดักครับเป็นทางด้านของคาร์บอย เราเดินไปตีเลยแล้วกัน หนึ่งทีไปก่อน น้ำหอมวิ่งไปช่วยแล้วครับเดี๋ยวเราดึงนะ ปึ๊บนะครับเราก็เดินกลับมา โอ้ยโหแล้วรีบหันไปนิดนึงครับแต่เราก็ต้องไล่นะปล่อยให้เขาวิ่งสุดไปเลยครับ ผมตามแน่นอนนะเดี๋ยวเดินช้านิดนึงก็เถอะ แต่ผมก็ต้องตาม นะครับเพราะเขาเฟสสุดท้ายแล้ว เจอไม่ใช่ safe zone สำหรับเราครับตรงนี้ดึงไปครับ แล้วมาตรงนี้ปุ๊บ โอ้แล้วโดนพลาดครับตรงนี้เราพลาดนะ น่าจะรอดึงครับ ผมตามครับไม่ต้องห่วงครับต่อให้เดินช้าผมก็จะตามนะต่อให้เขามีสปรินต์มีอะไร
เห็นเห็นเห็นว่าเชิญมา
ผมก็จะตามนะครับ นะครับโอเค นี่ก็ดึงไปเลย โอ้โหไฟวิวครับสวยครับเราดึงครับเรียบร้อยครับ แล้วพัดลมมาครับกรุณาเก็บพัดลมของคุณด้วยครับ
ใช่
แล้วพี่มีเกาะทองครับน้องยิงมาเลยครับ
มันไม่ใช่พัดลม มันไม่ใช่พัดลมเลย
วางก่อนครับ
<laughs> มันคือเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แล้วซื้อเป็นทางด้านของตีเร็ววิ่งเร็วแล้วก็ทืบไม้เร็วนะไปกันต่อ
เหี้ย
วางไว้ตรงเครื่องครับเครื่องหนึ่งอันนะ แล้วหูขึ้นหรือเปล่าแถวนี้ แล้วมีครับตรงนั้น คิวอะไรกันน่ะ มานี่ครับคุณสาวน้อย เอ้ยไฟวิวครับแล้วลูกระบี้ดิ้นเลยครับวิ่งไปเลย เรียบร้อยครับสุดสุดแน่นอนหมดลูก หมดลูกใช่ครับหมดลูกเลยนะฮะ เราวิ่งตามเลยครับดึงอีกหนึ่งทีครับ ดึงตามครับ เรียบร้อยครับตีไปเลยเพราะเมื่อกี้ไฟวิวใช้ไปแล้ว เช็ดเลือดไวครับตามครับจะไปเกาะคาร์บอยก็ได้นะสิงคาร์บอยก็ได้ ข้ามโอเคครับจีจี้เรียบร้อยครับแล้วมีน้ำหอมมาครับ เขาใช้ปืนไปหมดแล้วครับสำหรับน้ำหอมเขาซื้อมาสองกระบอกแล้ว เดี๋ยวเว้นจะมีปืนที่สามครับ ครับไปไล่กันต่อเลย ปึ๊บ แล้วลูกล็อบบี้ครับสวยงามครับทางด้านของน้ำหอมเนาะ วางตรงเครื่องไว้อีกสักหนึ่งอัน แล้วเรากลับไปหาสาวน้อยกันต่อ เรียบร้อยครับดึงเป็นที่เรียบร้อยไปทางด้านของคาร์บอย สาวน้อยเธอไม่รอดแน่ ทางไหนครับผลักแล้วรอบร้อยครับดึงครับโอ้โหหลบได้สวยครับทางด้านของสาวน้อย แต่จะรอดไปสักกี่น้ำครับผลักไปอีกหนึ่งที แล้วผมไม่เออผมเป็นคนไม่กลัวไม้อะแต่สิ่งก็สิ่งก็ได้อะ แล้วเลือกที่จะสิ่งครับแต่ผมตามแน่นอนนะไม่ต้องกลัว แล้วไม่โดนครับ เต็มเต็มครับตรงนี้ ตีเลย แล้วตีเลย แล้วพี่มีเกาะทองเรียบร้อยอะ บอกแล้วพี่มีกับทองครับ แล้วเราก็วางกับดักไว้นะแล้วเราก็ไปอุ้ม พออุ้มตรงนู้นโอเค ไม้ไวครับ มานี่ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เอาคาร์บอยไปนั่งก่อน แล้วเราอุ้มไว้ครับ เพราะว่าเอาซื้อน้ำยามาแล้วนะครับ ไปกันต่อนะฮะ พังไม้ครับ นี่เอาพังไม้ขั้นสามบวกน้ำยาเข้าไปครับโดดตรงนี้ลูกเองก็เรียบร้อยอยู่ดี เราซื้อเป็นทางด้านของบินเร็วขึ้นมาครับทำให้เซอร์เอ้ยเก้าอี้จรวดเนี่ยนับเวลาถอยหลังเร็วขึ้นนะครับ ไปกันต่อ ยังไม่เห็นหลุมเลยนะ หมุนเล่นๆไป แต่เอฟเฟกต์ไม่นี่นะครับ เอฟเฟกต์คือเอฟเฟกต์ควงเนี่ยไม่ ไม่ปรากฏนะครับ เพราะว่า เขาจำกัดไว้เนาะ เราฉีดเป็นที่เรียบร้อยครับ ดึง เสียเวลาไปนิดนึงนะครับ เราเสียเวลาอีกนิดนึงนะครับ รอซ้ำครับ ขอบคุณที่ cancel ครับ แล้วผมจับนั่งต่อเลย ปล่อยให้เขาช่วยคาวบอยไป แล้วผมตีเลย นะฮะ แล้วผมดึงต่อ โอเค ไม่ตีนะครับ
ตรงนั้นมีเท่าไหร่
ไม่ตีนะ มีสามตัวไม่ใช่ปัญหา ไล่ต่อไป ข้างหน้าครับ เจอข้างหน้าอีกคนครับ เข้าเก็บงานไป ไฟวิวไปก่อนครับ เรากลับไปหาคุณหมอต่อ วิ่งไปไหนแล้วนะ คุณหมอ คุณหมอไปฮิวตรงไหนแล้วนะ ผมไม่เห็นนะสิอ่าเจอครับ เป็นทางด้านของคุณหมอครับ ดึงไปก่อน แล้วคาร์บอยมานั่งอะไรตรงนี้ครับ น่าจะรอให้คุณหมอเขาไอ้นี่นะ แล้วเราดึง ดักอนาคตไป เรียบร้อยครับ แล้วเราไล่คุณหมอต่อครับ ขอหนึ่งทีได้ไหมให้เสียเวลาในการฮิวนะครับ หนึ่งที โอเค แล้วเราดึงโดนครับ ปล่อยคาร์บอยลูกเองไปเลยครับ ตรงนี้ ตึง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  โอเค นึกว่าจะกระโดดหน้าต่างนี้ อันนี้ผมพลาด เราวางไปก่อน วนวนไม่ได้แล้วนะคุณหมอ ตามสุดครับ ผมปล่อยคาร์บอยลูกเองเลย ดึง เรียบร้อยครับ ตีหนึ่งที่ โอเคครับ ตีเลยครับ ผมไม่กลัวไม้ครับ มีตัวทองก็ไม่กลัวไม้ครับ คาร์บอยลุกเองไปที่เรียบร้อย ข้างล่างฮิวผิดพลาดครับ เรียบร้อยเป็นทางด้านน้ำหอมและนักแต่งเพลง เดี๋ยวคาร์บอยเราไปไล่ต่อ นะฮะ เดี๋ยววางกับดักไว้ก่อน หนึ่งที คาร์บอยหูขึ้นตรงนี้ไหม ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราวางตรงนี้สักอันหนึ่งอัน ยังไม่เจอหลุมครับ เอ คุณครับ หูขึ้นครับ แถวนี้แน่นอน แล้วเจอครับ เป็นทางด้านของคาร์บอยครับ เดี๋ยวเรารีบแดดไปเลย ดึงกลับเก้าอี้ด่วน แล้วคาร์บอยเขาอ้อมมาครับแล้วผมตีเลยอ่ะแล้วผมไปหาคาร์บอยต่อ เอ้ยอุ้มดีกว่าอุ้มดีกว่าโอเคผมอุ้มดีกว่าเนาะ พี่มีกอทองครับน้องใช้ไปเลยนะครับ เราอย่าไปกักของครับ ใช้ไปเถอะนะครับแล้วตีดักอนาคตไปก่อน ดึงอะไรครับดึงลมครับเมื่อกี้ หมายถึงตัวเองครับดึงลมแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราหาทางด้านของ นักแต่งเพลงครับอุ้มคาร์บอยได้เลย นักแต่งเพลงนักแต่งเพลงนักแต่งเพลงปล่อยให้น้ำหอมลุกเองไปก็ได้นะ หรือว่าจะยืนเฝ้าก็ได้แต่เก็บงานหาคาร์บอยต่อไปหาทางด้านของ นักแต่งเพลงต่อเจอหลุมแล้ววางกับดักสักนิดนึง โอเควางไปเลยครับเยอะๆวางไว้สักสองอัน เรียบร้อยลุกเองแล้วล้มไปแล้วทีนี้เราหาคาร์บอยอย่างเดียว เหมือนจะฝั่งนี้จะไม่มีหรือเปล่า
เจอละเจอละเจอละ
เอ โอเคครับเจอทางด้านของนักแต่งเพลงครับเดี๋ยวเราจะไปรวมพลังผู้ล่ากัน รอบนี้ไม่ได้แบบว่ามารวมพลังผู้ล่ากันเลย
เตสามเตสาม
แล้วตรงนั้นมีกับดักอยู่ครับ เข้าแมสตรงนั้นไม่ได้ครับ ดึงแล้ว เรียบร้อยครับ จี จี กับดักเต็มแมปครับ เฮ้ยโอ้โหหลุดหลุดเสาแหม่เขินเลยอ่ะ แล้วเขาไม่กดยอมแพ้ด้วย มานี่เลยครับ ไปนั่งเก้าอี้นุ่มๆครับนี่เอามังกรคาบไปครับคาบตูดคาบตูด นั่งไปเลยครับ จี จี